สวัสดีค่ะทุกคน Good morning everybody นี่หาว <laughs> สบายดี สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกาญจนาวดีตุ๊กซ่ามหาเศรษฐีนะคะ หลังจากที่กลับบ้านไปเยี่ยมคุณแม่มานะคะ ก็ตอนนี้กลับมาทำงานแล้วนะคะ นี้ตุ๊กซ่าก็กำลังจะไปทำงานนะคะที่ แถวถนนพระราม6นะคะ นี่ก็จะเป็นเส้นจากดุสิตคอนโดนะคะ อยู่ในซอยตรงข้ามซอยวัดอัมพวันราชวัตรนะคะ เส้นนี้ก็จะจากราชวัตรไปยังถนนพระราม6นะคะ ไปได้หลายทางนะคะ จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ไปได้หมดนะคะ เพราะว่าเราจะอ้อมออกไป ตัดผ่านทางรถไฟนะคะ ที่สถานีรถไฟสามเสนค่ะ วันนี้นะคะ ฝนตกปรอยๆนะคะ ฝนตกปรอยๆ จะ เวลาประมาณ 6:50 นะคะ ช่วงนี้โรงเรียนเปิดแล้วนะคะ ที่ทำงานตุ๊กซ่าอยู่ใกล้โรงเรียนสามเสนนะคะ ปรากฏว่ารถติดมากกว่าจะได้เลี้ยวซ้ายเข้าโรงพยาบาลนี่ยากยากเหลือเกิน นะคะ พ่อแม่ผู้ปกครองก็จอดรถด้านข้างนะคะ กว่าจะโหรถติดมากนะคะ ยังไงก็ฝากนิดนึงนะคะว่าถ้า ยังไงก็ให้ลูกนะคะ <laughs> เดินไปหน้าโรงเรียนบ้างก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องจอดปึ๊กลงถึง นะคะ รถติดมากๆเลย จากที่ไม่เคยติดอะไป ติดที่ มันจะหมด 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 ในเมื่อเลี้ยวซ้ายไม่ได้เราก็เลี้ยวขวานะคะ ขับรถเราต้อง มีสติไวค่ะ ไปก็ไปไม่ไปก็ติดอะค่ะ ถ้ารอแต่เลี้ยวซ้ายมันเข้ากันไว้ไงเราออกไม่ได้ไง เพราะว่าหน้าซอยตุ๊กซ่ามันไม่มีขีดเหลืองๆอะเนาะ เข้าใจอะค่ะแต่ว่าเวลาเราขับรถอย่างเงี้ยเราเห็นรถที่จะออกมาจากซอยก็ควรจะเว้นให้เขาบ้างเนาะ เป็นแบบ น้ำใจเพื่อนร่วมทางอะค่ะเพราะว่าทุกคนก็ต้องเดินทางทุกคนก็ต้องไปเนาะ คือถ้าเข้าอกเข้าใจกันนะคะบน เส้นทางถนนนี้นะคะก็จะช่วยลดปัญหาอุบัติเหตุนะคะแต่ส่วนใหญ่ที่เกิดอุบัติเหตุหรือว่าชนกันเนี่ยก็คือเนื่องจากมันไม่ยอมกันนะคะมันแบบฉันถูก <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ถูกก็ถูกถูกปั้งเลยนะคะถูกก็ชนกันไปเลย บางครั้งถึงคุณจะถูกบางครั้งคำว่าเมตตาหรือคำว่าแบบ อโหสิคำว่าช่างมันเถอะนะคะช่างมันเถอะเนี่ยเป็นคำที่ดีมากนะคะในการที่ ช่วยแก้ไขปัญหาทุกอย่างนะคะบางทีเราจะไปเอาเรื่องเอาราวหรือ จะไปโกรธไปแค้นหรือจะไปทำอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้อะทุกคนมันไม่คุ้มอะไม่คุ้มเสียค่ะ ชนะแล้วไงผู้ชนะก็ใช่ว่าจะมีความสุขทุกครั้งไปนะคะบางครั้งการชนะเนี่ยก็อาจจะแลกมาด้วยหยาดน้ำตาแลกมาด้วยหลายๆอย่างนะคะแม้ การขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะกว่าจะชนะคดีนะคะก็ต้องเสียเวลาเสียเงินนะคะ เสียใจทุกๆอย่างนะคะบางอย่างอ่ะ ตอนแรกอะไม่เคยเข้าใจเลยนะคะว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมารนี่ยังไงนะคะ คือเพิ่งมาเข้าใจตอนเมื่อผ่านประสบการณ์ชีวิตมานะคะก็เลยเข้าใจว่าการที่คนเราเนี่ยเรายอมนะคะยอมบางครั้งเนี่ยอาจจะดูเหมือนว่าเฮ้ยทำไมคนนี้โง่จังยอมเขาได้ไงอะไรอย่างเงี้ย คนที่เขายอมรู้จักยอมเขาไม่ได้โง่นะคะเพียงแต่เขาอะลดการปะทะลดการสูญเสียเขาต่างหากที่เป็นผู้ที่ชนะเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่เป็นผู้ที่มีจิตใจอดทนงดงามนะคะคุณทำได้หรือเปล่าล่ะคะการที่จะยอมเสียเปรียบใครการที่จะยอมให้คนอื่นได้ประโยชน์จากคุณน่ะมันแทบจะไม่มีอยู่แล้วล่ะค่ะคนเราเนี่ยไม่มีใครที่จะยอมให้คนอื่นมาเอาเปรียบหรือว่าเสียเปรียบหรือมองว่าตัวเองโง่หรอกค่ะแต่ถ้าคนที่จะยอมได้แบบนั้นน่ะเขาเหนือคนค่ะคุณ นะคะเพราะฉะนั้นเราจะเป็นคนเหนือคนกันได้หรือเปล่า นะคะอยากให้ คิดดูนะคะว่าเราจะเป็นคนเหนือคนกันได้หรือเปล่า ตุ๊กซ่าเข้างาน 8 โมงนะคะ แต่ต้องรีบออกมาเพราะว่าถ้าเกิดออกมา 7 โมงครึ่งนี่สายแน่นอนนะคะ รถติดนะช่วงนี้นะ ถึงบ้านจะอยู่ใกล้ก็เถอะนะคะ จากราชวัตรมา ที่ตุ๊กทำงานเนี่ยนะคะ ประมาณ 5 นาที นะ แต่ว่าช่วงนี้รถติดก็ บางครั้งติดอยู่หน้าเส้นถนนเศรษฐศิริหน้าที่ทำงานตุ๊กซ่า 20 นาทียังไม่เคลื่อนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเผื่อเวลานะคะการมาสายหรือมาทำงานสายนี่มันคือแสดงถึงความไม่รับผิดชอบนะคะ ทุกคนก็อ้างสิคะ ใครก็อ้างได้ฝนตกรถติดนะคะ ตื่นสายอย่างนั้นอย่างนี้ก็มาสาย คือถ้าเราไม่รู้จักจัดการตัวเอง ไม่รู้จัก manage ตัวเองให้ มาให้ทันเวลา มาทำงานให้ได้เนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบขั้นพื้นฐานของ ตัวเราเลยนะคะ ฝากให้ทุกคนนะคะที่มีงานประจำทำนะคะน้องๆนะคะที่จบใหม่หรือทำงานนะคะ บางคนเนี่ยก็อ้างนะคะ ตุ๊กเคย ทำงานด้านเกี่ยวกับ คนทำงานนะคะ เคยเป็นหัวหน้าที่มีลูกน้องเป็นร้อยนะคะ ที่มาทำงานโหสายหมดเลย สาย วันละ เยอะอ่ะ บางทีถ้าฝนตกก็ประมาณ 10-20 คน เฮ้ยมันไม่ได้นะคะ เราต้องปฏิวัตินะคะ เราก็คือถ้าคุณสายคุณก็ต้อง ได้รับโทษตามกฎระเบียบของที่ทำงานนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคือถ้ามันแบบโหปีนึงเดือนนึงสายครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ตั้งใจจริงๆนั้นอาจจะอนุโลมได้ แต่ว่าเราก็ต้องเผื่อเวลาค่ะทุกคน เราจะมีแต่เหตุผลของเราอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะ ทุกคน ถ้าทุกคนมีแต่เหตุผลของตัวเอง มีแต่อย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องคิดถึงส่วนรวม คิดถึง นายจ้าง คิดถึงที่ทำงานเรานะคะ บางครั้งเนี่ย การที่เราคิดว่าเราเป็นลูกจ้างเนี่ย ตุ๊กว่าแค่ถ้าคิดเป็นลูกจ้างอย่างเดียวมันไม่ได้นะคะ เราต้องคิดว่าเราทำงานเพื่ออะไรนะคะ เราทำงานเพื่อ สร้างคุณประโยชน์อะไรนะคะ แล้วก็ที่ทำงานนั้นก็เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองนะคะ เพราะฉะนั้น อยากจะให้ทุกคนนะคะ ตั้งใจแล้วก็รักที่ทำงานของตัวเองนะคะ รักงานที่ตัวเองทำนะคะ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจทุกเรื่องหรอกค่ะ แต่ว่า ก็มันก็มีสิ่งที่เรารักแหละ ไม่งั้นเราจะ ทำงานอยู่ได้อย่างไรคะ เป็น 10-20 ปีใช่ไหมคะ <laughs> มันก็ต้องมีสิ่งดีๆอยู่อะค่ะ ที่จะอยู่ทำให้เราแบบผูกพันกับที่ทำงาน รักที่ทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากกับทุกคนไว้นะคะว่าให้ มีใจ ที่รักที่ทำงานนะคะ ให้มีความสุขกับการทำงานนะคะ วันนี้นะคะ ตอนนี้ยังไม่ 7 โมงก็ยังไม่ค่อย ติดเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดประมาณสัก 7:20 7:30 นี่โหย เส้นที่จะเลี้ยวผ่าไปเนี่ยติดมากเลยนะคะถนนเศรษฐศิริเนี่ยก็เริ่มติดแล้วนะคะติดไฟแดงเพราะว่าอะไรคะเพราะว่า บางคนเขาก็ถอยไม่ไปนะตุ๊กซ่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่ไป บางทีตุ๊กซ่าก็ อาจจะอยากเลี่ยงไปทางอีกฝั่งนึงแต่ว่า มันนิดเดียวอ่ะทุกคนมันประมาณแค่500 เมตรอ่ะก็จะถึงที่ทำงานแล้วว่าที่จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปแล้วอ่ะ ก็มันติดไฟแดงอ่ะตรงเนี้ย เพราะว่าเขามาส่งผู้ปกครองไงเขามาส่ง ลูกที่ โรงเรียนสามเสนน่ะอีกฝั่งหนึ่งที่ถัดไปอ่ะที่ชิดกันเลยเพราะฉะนั้นก็จะติดด้านซ้าย แล้วรถที่อยู่ฝั่งนั้นก็คือจะเลี้ยวซ้ายส่งลูกไง เขาต้องเข้าใจเนาะพ่อแม่ผู้ปกครองเขาก็เป็นห่วงลูกเนาะก็ต้องแบบส่งลูกหน้าโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทุกว่าถ้าส่งใกล้ๆแถวนี้หรือแบบว่าให้ลูกได้เดินไปถึงโรงเรียนน่ะมันก็จะเป็นการลดติดอ่ะตัวเองคือตุ๊กเองอ่ะก็เป็นเด็กแบบว่าเด็กต่างจังหวัดเนาะไปอย่างเงี้ยก็นั่งรถประจำทางไปนะเดินเข้าโรงเรียนเองดูแลตัวเองนะแม่ก็ ไม่ได้มาประคบประหงมตลอดนะตุ๊กว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะให้เด็กมันรู้จักข้ามถนนเพราะว่าพ่อแม่ไม่ได้อยู่กับลูกตลอดเวลานะไม่ได้อยู่ตลอดชีวิตนะคะลูกจะต้องเป็นคนตัดสินใจเองในการที่จะก้าวเดินแต่ละก้าวนะเดินผ่านอะไรบ้างนะคะจะข้ามถนนได้ไหมมีรถราจะต้องหยุดยังไงคือ สังคมโลกอ่ะมันต้องดิ้นรนน่ะโอ้ นะคะสังเกตก็ พ่อแม่ผู้ปกครองก็แหมแบบ ต้องแบบหน้าโรงเรียนแบบติดยาวมากเลยอันนี้ก็ <laughs> เราในความรู้สึกเราไง แต่ในความรู้สึกพ่อแม่ที่ประคบประหงมลูกเราก็เข้าใจแหละแต่ว่าทางที่ดีก็คือส่งลูกให้ใกล้ๆบริเวณแบบ ที่พอลูกจะเดินได้อะค่ะประมาณสัก500 เมตรหรือว่า1 กิโลอย่างเงี้ยจอดให้ลูกเดินมาแล้วก็สอนลูกให้รู้จักข้ามถนนให้ดูรถให้เป็นนะคะมันก็จะช่วยลดปัญหาการจราจรติดขัดนะคะ เพราะว่าอย่างพี่ตุ๊กซ่าเนี่ยความจริงพี่ตุ๊กซ่าเข้างาน8 โมงนะแต่พี่ตุ๊กซ่าก็ต้องรีบมาเพราะว่ารถติดนะพี่ตุ๊กซ่าก็ได้รับผลกระทบปัญหารถติดจากโรงเรียนเปิดนะคะเราก็ คือเราอยู่ในสังคมอ่ะเราก็ต้องเกื้อกูลกันค่ะไม่ว่าคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่ก็คือคนประเทศเดียวกันนะคะคนไทยด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นหลายกระแสนะช่วงนี้การเมืองนะเด็กๆมาประท้วงมาแสดงออกมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่เข้าใจนะในหลายๆส่วนที่มันเรียกร้องกันนะคะเราก็เลยงงว่าเอ๊ะ คือมองว่าเอ๊ะแบบ คือบางครั้งมันต้องเข้าใจบริบทนะคะมันต้องค่อยๆทำมันต้องคุยกันด้วยความแบบ ด้วยความมีสติด้วยความเมตตากันและกันนะคะ ซ่าเองก็เนี่ยมันติดอย่างเงี้ย ซ่าก็ไม่รู้จะทำยังไงเลยเนี่ยมันก็ติดเนี่ย ซ่าจะไปยังไง นะโมตัสสะภะคะวะโต เพราะว่าตรงนี้มันเป็นสวัสดิการทหารบกด้วยนะคะแล้วคนก็จะเลี้ยวขวาไปกินข้าวที่สวัสดิการนะคะ เรียกว่า แล้วตรงเนี้ยข้างหลังของโรงเรียนสามเสนไงคุณพ่อคุณแม่ก็วนมาเนาะ วนมาตุ๊กก็เข้าใจก็ตุ๊กไปด้วยแล้วกันนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ก็เข้าใจเนาะ ไป ด้วยกัน มาด้วยกันเลือดสุพรรณเอ๋ยนะคะแล้วก็ถนนสายนี้นะคะคุณตำรวจขาก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นถนนสองเลนนะคะแล้วแบบก็มีรถมาจอดตลอดเลยตรงหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามาจอดได้ยังไงคือถ้าสมมุติว่าไม่มีพวกรถมาจอดด้านข้างใช่ไหมคะ รถการจราจรเนี่ยก็จะไปได้เร็วขึ้นอย่างรถคันหน้าเนี่ยนะคะเขาก็จะเลี้ยวขวาเข้าตรงสวัสดิการไปซื้อข้าวเลยค่ะข้าวเช้าเพราะว่าของกินที่สวัสดิการถูกนะคะมันก็เลยแบบ เยอะอะรถเยอะเพราะฉะนั้นใครจะมาทำงานมาเรียนมาอะไรก็เผื่อเวลานะคะสักชั่วโมงนะชั่วโมง2ชั่วโมงอ่ะ นะคะไม่ใช่แบบมาสายแล้วอ้างนู่นอ้างนี่นะคะคือคนเราอ่ะ คนจริงอ่ะมันอย่าอ้างเลยค่ะมันต้องทำให้ได้อ่ะนะคะ จริงๆเชื่อเจ๊เหอะ เจ๊แก่แล้วนะเจ๊ก็ครึ่งชีวิตแล้วนะ ผ่านอะไรมาเยอะ ชีวิต ผ่านอะไรมา เราต้องสู้ค่ะเราต้องสู้ ชีวิตทั้งชีวิตถ้าอับปางกลางคืนลม มีหลวงพ่อมา เนี่ยค่ะ ดีนะที่วันนี้ออกมาก่อน 7 โมงถ้าเป็นมา 7 โมงครึ่งเราไม่ได้เลย <laughs> คนเรานะคะ เรื่องระเบียบวินัยนี่ตุ๊กซ่าก็เป๊ะเหมือนกันนะคะ แต่ก่อนก็โอ้ยมาสายอะ เละเหมือนกันนะคะขี้เกียจเข้าข้างตัวเองเหมือนกันนะคะ แต่พอได้ทำงานได้ เรียนรู้โลกมากขึ้น ได้รู้ว่าเฮ้ยมันจะมามัวแต่ขี้เกียจหรือว่าอ้างแต่เหตุผลตัวเองอะซึ่งมันไม่เข้าท่าก็ไม่ได้นะคะ เนี่ย 7 โมงนะคะ เขาไม่ไปเหรอ เราต้องสู้ค่ะทุกคน สิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณผ่านปัญหาและอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะ คุณต้องทำใจยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น ต้องยอมรับมันนะคะ ยอมรับสิ่งที่จะเป็นไป ไม่ว่าจะสิ่งดีหรือสิ่งไม่ดีนะคะ สิ่งที่ชอบหรือไม่ชอบ คุณต้องยอมรับให้ได้ค่ะ บางครั้งนะคะ การขับรถเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบว่า จะสวยงามหรือจะมีคนเคารพกฎจราจรตลอดนะคะ บางคนก็มีคนมาเบียด มีคนลักไก่ มีคนแซงซ้ายปาดหน้าปาดขวานะคะ ก็เหมือนกับการอยู่ในโลกอะค่ะ อยู่ในสังคมนะคะ ก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะคะ เราไม่สามารถทำให้คนทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมดนะคะ หากอยู่แต่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง ควบคุมคนไม่ดี ไม่ให้มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ พระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ซึ่งตรงนี้ตุ๊กก็แบบท่องจำมาตลอดนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่สามารถที่จะทำให้คนทุกคนนะเป็นคนดีหรือทุกคนเขาคิดดีไปหมดนะคะ ดอกบัวยังมีสี่เหล่านะคะ ยังมีพวกที่อยู่ใต้ตมที่ไม่สามารถที่จะสอนได้นะคะ อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านก็ได้เลือกสอนนะคะ ท่านก็ไม่ได้ว่าจะสอนทุกคนนะคะ เพราะว่าสอนไปมันไม่รับนี่มันก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปล่อยวางค่ะทุกคนค่ะ ถึงที่ทำงานตุ๊กซ่าแล้วนะคะ วนรถค่ะ ต้องขึ้นไป มี9ชั้นนะคะ เรียนเชิญมาใช้บริการที่โรงพยาบาลตุ๊กซ่าได้นะคะ ตรวจสุขภาพ check up นะคะ ตรวจร่างกายนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการที่คุณมีโรคอะไรซ่อนอยู่เนี่ย ถ้าคุณไม่เคยเจาะเลือดตรวจร่างกาย ไม่เคยเอ็กซเรย์ปอด ไม่เคยดูแลร่างกายตัวเองเลยเนี่ย ก็จะไม่รู้นะคะว่ามีเป็นอะไร คือทุกคนก็คือความเจ็บป่วยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละค่ะ แต่ว่าถ้าเรารู้เราสามารถตรวจรักษาได้ ในระยะเริ่มต้นของโรคก็จะหายได้นะคะ อย่างเช่นมะเร็งอย่างเงี้ยนะคะ มะเร็งถ้าเราตรวจพบในเบื้องต้นนะคะ stage 1 ถึง 2อย่างเงี้ย นะคะ หรือบางคนเริ่มตั้งแต่ stage 0น่ะนะคะ ก็จะทำให้ ยืดชีวิตตัวเองนะคะ มีชีวิตอยู่กับคนที่เรารักนะคะ ได้ทำประโยชน์กับโลก ใบนี้นะคะ ชีวิตเนี่ยก็คือ เกิดมาทำไม เคยถามตัวเองไหมคะว่าเราเกิดมาทำไมนะคะ ตุ๊กซ่าก็เคยถามนะคะ ว่าเราเกิดมาทำไมนะคะ ก็ได้คำตอบนะคะว่า เราเกิดมาเพื่อ ทำสิ่งที่ดีๆให้กับตนเองแล้วก็ผู้อื่น ทำสิ่งดีๆให้กับโลก นะคะ เราเกิดมาเนี่ย เดี๋ยวเราก็เกิดดับเกิดดับ คือเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ในโลกใบนี้นะคะ ตราบใดที่เรายังไม่ได้หลุดพ้นจากสังสารวัฏนะคะ ซึ่งตรงนั้นมันก็เป็นความเชื่อเป็นแนวทางปฏิบัติในทางแต่ละของแต่ละศาสนานะคะ เพราะฉะนั้นตุ๊กซ่าก็อยากจะบอกว่า อย่างน้อยๆนะคะ ก็ ขอให้มีความตั้งมั่น นะคะ มีความตั้งมั่นตั้งใจทำดีอะค่ะ ความชั่วก็อย่าทำแค่นั้นแหละค่ะ วันนี้คนมาเช้ามากเลยอะโอ้ ซ่าก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมาเช้ากันจังเลย สงสัยกลัวรถติดมั้งคะเนาะ มีชั้น9 9 ปีเลยนะ เราเป็นพนักงานเราต้องมา จอดที่สูงนะคะ วนรถมาจอดที่สูง อ๋อ ไม่เป็นไร ตุ๊กซ่าก็จอด ได้ จอดที่สูงได้ ก็จอดที่สูงได้เนาะ ตกด้วย ทีก็ไม่อยากจะจอดขวางทางรถเขาหรอกวนนิดนึงก็ได้เราวนได้อยู่แล้วไม่มี vertigo สบาย โอเคขอบคุณครับรปภ.ถึงที่ทำงานแล้วค่ะทุกคนค่ะขอบพระคุณนะคะสำหรับการติดตามชมนะคะและเป็นกำลังใจให้กันวันนี้ขออนุญาตไปทำงานก่อนนะคะสวัสดีค่ะ